มีกบ
สวัสดีครับเจอกันกับผมอีกแล้วครับพี่น้องครับผม สายแล้วล่ะครับ อีกแล้วสายอีกแล้วคุณครับผู้มาหับ มื้อนี้เอานกมาล่องครับผมเอานกมาไล่เอานกมาลองครับ หมายลับครับพี่น้อง หมายเนี่ย เคยมากับตลาดได้2 ปีแล้วครับหมายลับหมายลับนะครับเบื้องนกเสียงกลาง เอาครับผมมากับท่านใดนะครับ เดี๋ยว อาจารย์มนตรี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาตัวไหนมาน้องวันนี้
ก็ตัวเดิมตัวเดิม
ตัวเดิมไอ้ด่าง
ไอ้ด่างปาวุนจิ้น
ไอ้ด่างนกสังตะโลด
ไปลูกไป
โอ้เปิดประตูเลย
ไปลูกไปไปเที่ยวไป
เอา ออกมา
เร็วเร็วเร็ว
นะครับ
ไปลูกไปเร็ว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 ไป ไปหอมแก้มแล้วหอมแก้มไปหอมเยอะเร็วเร็ว
ไอ้ด่างครับผม
โอ้โหเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไป ไป ไป
ไปลูกปะ โอ้เขาง่ายแต่ว่า
ไป
ไอ้ด่าง
ไปลูกไป
เอามีคนสนใจเราบ่ครับบักด่างเนี่ย
จะติดต่อมาแน่แล้วแต่ยังบ่ทันได้บ่ทันได้
ติดต่อมาแล้ว บ่ทันได้ตกลงโปรเชกัน
บ่ทันได้ตกลงปลงใจ
อาจารย์เอาบักด่างมาอาจารย์มนตรีเอาบักด่างมาแล้วก็กลับ ตัวไหนอีกตัวหนึ่ง
เจ้ามงคล
เจ้ามงคล
ไปลูกไปหางหางหักไป
เอา ไอ้ด่างเจ้ามงคลนะครับ ผมเอาบิ๊กซี่ครับพี่น้อง วันนี้เอาเจ้าบิ๊กซีนะครับ
บิ๊กซี่มาไล่
ลองเบิง นะครับเอาไอ้บิ๊กซีมาไล่บิ๊กซี่ขนกำลังเต็มแล้วครับ
ตัวใด ตัวใดที่ประเดิมก่อน
ตัวไหนจีจวด เอาจวดดูบิ๊กซี่ จวด
เอาลูกอ่ะ
บ่จวดโยนเข้าป่า เออ เออเออ เออ ปวดอ่ะจวดจวดบ่ <laughs> เอาครับ
นกไทยนี่บ่จวดบ่จวดบ่เล่น
จวด อ้าวครับพี่น้อง
จวดบ่จวดบ่
ขออนุญาตครับผม เอาโอ้เจ้ามงคล
บ่จวดบ่เล่น เอาลูกอ่ะเออ
โอ้เจ้ามงคล
โอ้โหโอ้โห
จวด จานมนตรีโกโก้แล้วที่นี่ <laughs>
เร็ว ดังเร็วเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว
มงคลก็จวดวะ เอาครับผม หมายรับครับพี่น้อง ขออนุญาตครับ ขึ้นนกก่อนครับ เอาครับรอเบิ่งครับอาจารย์มนตรีใส่หมุนนั่นเนาะครับเนาะ ผมใส่บิ๊กซี่เนี่ยครับต้นซอยเนี่ย เป็นไง มีนกบ่ครับ เดี๋ยวรอชมครับ ครับผมขึ้นได้แป๊บเดียวครับเจ้ามงคลครับผม โอ้โหอยู่ไกลครับผม เอาโอ้นกตัวนี้ล้านครับผม แล้วก็มีคนเดินมาอีก ขยับไปอีกก็ได้อาจารย์มนตรี ล้านอยู่ครับอยู่เสาพุ่นครับผม ลงบ่น้อ รอชมครับผมนกปลาเราแหละอยู่ ลงยังไงก็ลงอาจารย์มนตรี อาจารย์มนตรีว่ามันลงแล้ววะติ
แมน ยางมาฮอดมึงนึงมันเห็นมันบินลงแล้ว
เอาครับผมเดี๋ยวไปจอบเบิ้งครับ นั่งรถไปเลยครับมันเสาเลี่ยงกันครับพี่น้อง คือบ่ติดเราบ่จาก อุ้ยยังเห็นค้อนพะเนียดอยู่ กลางดางอยู่นะ
มันไปใส่ละตรงนี้มันก็ลงมาฮอดนี่แล้ว
ยังไง งูยังเห็นค้อนพะเนียดอยู่เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็น นกขันอยู่ในเนี่ยครับพี่น้อง จากมันตีใส่ดูเรียกพี่ดีแท้วะ เรียกที่ดีแท้วะ เนี่ยขันอยู่ในครับ ฮะ ลองเบิ่งดู ลองเบิ่งโอ้นกอิหยังคือมาเรียกที่ดีแท้ครับพี่น้อง นี่ นกเพิ่นขึ้นพะเนียดไว้ โอ้นกเพิ่นขึ้นพะเนียดไว้ ก็ย่าแอบแล้วครับผมเจอบักด่างเอา ร่วมแล้วครับ
จักสิแอบบ่แอบละเตี้ย
จักสิแอบบ่แอบร่วมแล้วครับนั่นพี่น้อง บักด่างคู่ นกปลาคู่ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา เล่นก็บ่ได้เอามาครับ
เปล่าเปล่าครับ
เอา จักแอบบ่แอบเนาะ บักด่างเฮ็ดได้ ลมก็แห้งเพราะลมครับ บักด่างเฮ็ดไดด่าง อยู่ประมาณศอกหนึ่งครับ
แต่ว่าได้เขาร่วมเนี่ยผมมีพลาดนะ
บักด่างไงนะ ตัวนั้นมันเสียงไดจัน
จักเนี่ย
เอาครับผม ด่าง เฮ็ดได้บ่ เอ๊ะนกเขาห้างบ่ครับพี่น้องครับ นี่ไหมครับยุพุ่มนี่ไหมครับ เนี่ยนกต่ออยู่นะครับเจ้าหน้าด่างของจันมนตรี บินขึ้นบินลงอยู่นี่ครับผม บ่กล้าเข้าตี แล้วที่นี่มีหม่องเพิ่นแอบนกนะครับตรงข้ามกับตึกนะครับผมมีแอบนกเลี้ยงไก่นำครับ หรือนกมันสิรู้ก็บ่จักนะครับเนาะ อ่ะ ลองเบิ่งครับผม บอกบิ๊กซี่ครับพี่น้อง นั่นน่ะ โอ้เสียงกลางตัวเนี่ย ครับบิ๊กซี่ใส่ต้นไม้นะครับผม ใส่ต้นไม้เนี่ยครับ หืม โอ้เสียงกลางบน หืม โอ้นกป่าดุครับผม หืม นกป่าดุครับนกป่าดุพี่น้อง หืม หืม
มันมีนกหลายตัวอยู่
เอารอเบิ่งครับพี่น้องครับมันอยู่สายไฟเดจัน
แม่นบ่
แม่นมันอยู่สายไฟตรงงานเนี่ยเห็นบ่
เออๆเห็นอยู่
เข้าใกล้บ่บิ๊กซี่บ่ได้ดิมันหายอ่ะ ครับนั่งรุ่นอยู่ครับพี่น้อง มันบ่หยุดเลยดิบิ๊กซี่
คือจังบักด่างแหละทางร้านนกเขาร่วมแล้วมันบ่หยุดแล้ว มันเอาจนได้อะ
เอาครับผมรอเบิ่งครับ นกป่าตัวนี้หายดีครับผม เป็นไง
ตีซับออกซับออก
เจ้าของนกก็เห็นบอกบิ๊กซี่
นี่ตัวหนึ่งขึ้นมานี่ไอ้นกเขาไฟตัวนี้
นกเขาไฟ เอ๊ะนกป่าตัวนี้คือบุกดีแท้วะ
นี่เสียงขันอยู่ในป่านี่ก็มีนะ ทางเนี้ย
เอาครับพี่น้องออกมาสายไฟครับผม ออกมาสายไฟลงแม่ ลงแม่ใจอ่ะ โอ้ตะเลียงเลยเนาะนกตีเนาะ โดดปุ๊บ โดดปุ๊บ โดดใส่คอนเลยนั่น โดดใส่คอนเลย
บักฮานั่นบ่ลงเลย แต่ขันม้วนเนี่ยตัวอย่างน้อย
โดดใส่คอนตบ โอ้ยเสียงคู่ไหม
โกโก้โกโก้
โอ้คุ้มนกดี พูดล่ะ สู้กันสนั่นเลยเนาะ สู้กันโดนแล้วดิ โดดตบเลย โดดตบเลย ออกไปทางไหนเนาะครับเนี่ย สู้กันอยู่ดีๆหันหลังให้ผมไปกินน้ำอยู่รถ ออกบ่ ออกไปทางใดวะ นี่ครับใส่ไปต้นไม้นี่ เอา รอเบิ่ง ออกไปทางใดวะ บอกบิ๊กซี่ครับผม
แม่น
ผมย้ายออกมาแขวนสายไฟครับ
จะใส่ อยู่ยิงจะโดนติดไปแล้ว
แม่นบ่ล่ะจานคือ
แม่น
ย่าคือบ่ย่างใส่เนี่ย
มันเห็นเขา ไปถึงนี่ปะ เนี่ยนกเขาขี่ไฟนี่นะ
ครับผม
ไปใส่
หลังจากมันเหยียบไป บักหนาขาว ขาดครับผม ก็เลยเอามาใส่แทนบักบิ๊กซี่ลองเบิ่งนี่ครับพี่น้อง เอาลองเบิ่งครับมันสิลงบ่ สิมารวมบักเปาบุญกินบ่ เนาะครับ นั่นๆๆๆ บินผ่านไปผ่านมานะ
โอ้ อะไรอ่ะ
ไล่กันเลยนก สังอาจารย์โหลดหลายเหลือจักโต
เหลืออยู่3-4 ตัว3 ตัว
ข้างกันนั่นปล่อยบ่อาจารย์
ที่ ปล่อยครับที่เพิ่นซื้อมาปล่อย
เบอร์โทร
086ครับ
086
249
249
6234ครับ
6234เด้อครับพี่น้อง
มีริวตันกับ2กุกเต็ม
ริวตัน2กุกเต็ม แล้วก็บักเฒ่าเด้
เข่ากับปล่อยครับ
บักเฒ่านกต่อครับผม โทรไปได้เนาะอาจารย์มนตรีเนาะ
ครับ ครับ
นกกะหลายนกอาจารย์มนตรีนกพานกะหลายแม่นบ่
ครับ
ก็ลองโทรสอบถามเบิ่งครับผม พี่น้องที่ว่าอยากได้นกครับนกอาจารย์มนตรีหลายเด้อครับนกผมช่วงนี้บ่มีครับผม ฝึกบ่ทันได้เก่งครับ เดี๋ยวข้างใครอยากได้โทรไปสอบถามอาจารย์มนตรีเบิ่ง นะครับผม เบอร์ตามที่ผมลงไว้ครับ ดูนะเพิ่น เฮ็ดหยังบุเพิ่นซ่อมไปนำเฮ็ดไปนำ มือสมัง
ปีเหนียวครับ
บ่ไปดอก นี่ครับพี่น้องครับผม นั่นน่ะ คอหม้ออยู่นะครับ คอหม้ออยู่ ไอ้ตัวแม่ตัวเนี่ย ที่แรกมันเหยียบพลาดครับผม เหยียบพลาดบอก หน้าด่างจานมนตรี เหยียบยังเหยียบบ่เต็มครับพี่น้องผมทายว่าท่าน
ถลาถลาบินหนีเลย
ถลาถลา ฮะ นะครับผม
ตัวแม่เด้อนี่ หัวน้อยๆยาวๆนี่ พูด
บ่กล้า
บักปุ่นจังแม่นสิ
เข้าใกล้ ได ครับบิ๊กซี่ เอาครับผมจังมาจอบมันตาเศร้าๆครับ อันนี้มันสายแล้วเนาะครับเนาะ มือนี่ มันสายแล้วอาจารย์
ครับ
ถ้ามาจอบตาเศร้าเนี่ยโอเคอยู่ มาจอดมุมนี่เลย ถ้ามาจอดมุมนี่เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะได้พา ไอ้ มเหสีไปธุระครับผม อาจารย์
ยากก็มาเหสี
<laughs> อิหยังก็อาจารย์
ยากก็มาเหสีนี่แหละ
<laughs> มเหสีซั่นนะเออนี่เห็นไหมเขาได้วะเขาได้ลองเขาดู
ได้
นะครับ หัวสาวซิ่งครับพี่น้อง หัวสาวรุ่นเซียนเขาได้บ่
อ๋อเดี๋ยวมันมีของต่ออยู่ไอ้ แป๊บเสียบตัวนี้น้อยนึงอ่ะแล้วก็เสียบเงี้ยออกได้อยู่ ได้
โอเคครับผมขออนุญาตไปเอานกลงก่อนพี่น้องครับ ขออนุญาตพากัน มื้อนี้บ่ได้เตรียมโตครับผมบ่ได้เตรียมโตเลย อ่ะ ขออนุญาตไปเอานกลงครับ
ผมออกมากินก๋วยเตี๋ยวเฉย
ออกมาพักผ่อนครับผม ก็พอดีแหละครับอาจารย์มนตรีเล่าแวะมาหาผมว่าสิ มาเอาสาวนะครับเนาะ มาเอาสาวก็แวะมาหาแล้วก็ได้พาเอานกออกมาไล่เบิ้ง เป็นไงเอามาลองดูเอามาลองจดดูบัก หน้าด่างบักบิ๊กซี่เป็นไงอาจารย์
ว่า
นกเจ้าไหมาน่ะ
ผ่านอยู่
ซะเลยหนึ่งตัวมื้อนี้รุ่นแต้มสองก็บ่ได้ได้บ่ โอ้ยโทโท
ครับ
ว้า เอา ดูเอา เอาดูเอา
เอาละโอ้โห
เอาบักด่างนี่ก็ แบ่งคือเก่า
โอ้โห
เอา เอา
เอาลูกอ่ะเร็ว เร็วจะได้กลับบ้านเร็วโอ้โห
เอา
โอ้โห
เอา
เร็ว
เอา
เร็ว
เอาบักใดเอาก่อนบักใดเอาก่อนบักนั้นชนะ
เร็ว
หนึ่งสองหนึ่งสอง โอ้ โอ้บักด่างชนะครับมือนี่
เสียงคือพอน่ะ บิ๊กซี
ได้ยินไก่เด้เนาะ นั่น
เสียงน้อยๆนี้เสียงน้อยๆออกกล้อง
เอาครับผม ประมาณนี้ครับเช้านี่ มื้อนี้นะครับเนาะฮอดเที่ยง กับอาจารย์มนตรีครับเดี๋ยวให้อาจารย์มนตรีกลับไปพักผ่อนซะ นะครับมาแต่ ทางไกล นะครับบ่ได้เตรียมโตชัดๆครับมื้อนี้ เลยพาออกมาหมายลับครับ ตามโตหมายโอ้ เนี่ยมันเหยียบเนี่ยครับผมเหยียบแบบยั่งๆนะครับเหยียบ ผมตั้งขึ้นกล้องบ่ทันครับพี่น้อง บ่ได้แหบจ้อยมือเนี่ยโตหมายอ่ะ เนาะ เอาครับยังไงก็ฝากติดตามคือเก่าล่ะครับผม อันนี้กับเจ้ามงคลนี่ก็ ยังไหลไหมเนาะทายขนบ่ทันได้เต็มเนาะจานเนาะ
ครับ
อ่ะครับผม คลิปนี้ ผมขอลาไปก่อนครับกับอาจารย์มนตรีครับผม จังใดกับฝากติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมกับอาจารย์มนตรีไปก่อนครับอาจารย์มนตรี สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม เจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ